คุณผู้ชมคะ ก่อนที่เราจะไปเอ่อ ทำความเข้าใจเรียนรู้ชีวิตเกี่ยวกับ หนทางสู่ความสำเร็จนั้น เราจะต้องปัดกวาดเช็ดถูเก็บขยะสิ่งที่รกๆในชีวิตของเราก่อนนะคะ อย่างเช่นแต่ละคอนเทนต์ที่นาตาลีนำมาฝากหรือข้อคิดเตือนใจเหล่านี้แหละค่ะมันคือ อุปสรรคที่เป็นการกีดขวางเส้นทางความสำเร็จของชีวิตของคุณผู้ชมนะคะ ดังนั้นสิ่งที่นาตาลีนำมาฝากเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ เหล่านี้ละค่ะที่เราจะต้องทำการเก็บกวาดออกไปจากจิตใจของเราก่อนนะคะ ไม่ว่า ใครจะเป็นผู้ก่อการเหล่านี้ก็ตามนะคะ แต่ ที่สำคัญที่สุดอย่าเก็บ เรื่องรกๆเหล่านี้นะคะมาไว้ในจิตใจ เพราะเมื่อไหร่ที่จิตใจของคุณผู้ชมเศร้าหมองนะคะ ก็จะทำให้เอ่อความคิดที่เราจะมองและทำชีวิตเพื่อขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้านั้น มันจะถูกสกัดกั้นโดย บุคคล และขยะที่กวนใจเหล่านี้นะคะ ดังนั้น การดำเนินชีวิตทุกๆวันด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย เราจะต้องรู้จักการ คุยกับคนไม่ใช่ว่าใครคุยดีกับเรา แล้วเราก็คิดว่าคนคนนั้นดี จำไว้นะคะ รู้หน้าไม่รู้ใจ คนที่เขามีอายุมากๆ เขาจะเข้าใจสิ่งที่นาตาลีกล่าวนะคะ เพราะว่าเขาจะมีประสบการณ์ในการที่เขาเอ่อเจ็บกับการกระทำของคนที่มาหาประโยชน์จากความมีเมตตาความใจดี ของเรา ดังนั้นจำไว้นะคะว่าคนที่น่ากลัวที่สุดคือคนที่หาประโยชน์จากความไว้ใจของเรานะคะ นี่คือสิ่งที่เราต้องท่องให้ขึ้นใจเลยนะคะ แต่เราอย่าไประแวงใครนะคะ ทำความดีเข้าไว้ แล้วความดีนั้นบุญนั้นจะปกป้องเราเองนะคะ ยามใดที่มีคนคิดไม่ดีแล้วเดินเข้ามาในชีวิตเรา แล้วเรามีแต่คิดดีพูดดีทำดีกับทุกคน เดี๋ยวเราจะเห็นเจตนาที่แท้จริง ของพวกเขาเองค่ะว่าเขาเดินเข้ามาหาเราด้วยเจตนาอะไร ไม่ต้องระวังจนระแวงนะคะ มันจะทำให้คุณผู้ชมไม่มีความสุขในการดำเนินชีวิต ดังนั้นเราก็ดำเนินชีวิตไปตามปกติของเรานี่แหละค่ะ แต่เรามีจิตที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ พูดดีคิดดีทำดี friendly กับทุกคน เดี๋ยวเราจะเห็นเจตนาที่แท้จริงของคนที่เดินเข้ามาในชีวิตเราเองนะคะ ฝากไว้ให้คุณผู้ชมนำไปดำเนินชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ